ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องเทมพาลองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเพลงที่มีชื่อว่า นี่ครับผม เป็นเพลงที่ยากมหาลัยมากครับโคตรยากเลยครับผม แต่ถ้าเล่น normal มันจะดูเหมือนถ้าผมผ่านมันก็ได้ปกติเพราะมันระดับไม่ค่อยยากไงเพราะฉะนั้น
กินกาแฟกัน โอ้โห ชักช้าแบบนี้ต้องลาซาด้าสิบสิบดิวเด็ดวันแรกแรกแจกคูปองส่วนลด
ผมเกลียดโฆษณา
หนึ่งพัน บาททั้งสองวันช็อปทุกๆห้าร้อยลดเพิ่ม สามสิบ บาทของฟรี
เตะออกเลยเออ เราจะเล่นเพลงนี้ครับผมที่เป็นระดับ hard นี่ ซึ่งผมบอกเลย โคตรยาก มากมากเลยครับผม ผมไม่รู้ว่าจะยากอะไรขนาดนั้นนะผมถ้าใครยังไม่เคยเห็นเล่นเพลงนี้ในโทรศัพท์แล้วผมลองไปดูช่อง พี จี ที วี ครับผมเขาได้เล่นให้แล้วแล้วจากเขาก็ไม่ผ่าน เนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าทำเราจะผ่านไหมคือ เออระดับ hard ครับผมฟังไม่ผิด hard ไป ไปอย่างช้าๆดีกว่า เออระหว่างรอนะบอกคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมาก ผมแค่จะมาทดสอบนิ้วผมเฉยๆว่านิ้วผมยังมีประสิทธิภาพนี่ฮีโร่บายมาแล้ว เนี่ยครับแบบ พี จี ที วี เป๊ะเลยครับผม พวกเราเป็นมุมมองสมจริงครับผมที่เรากำลังเป็นมอนเฟนบอยเฟนที่กำลังมองฮีโร่บาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับทุกคน ทุกคนเอาใหม่ครับ เมื่อกี้
ชักช้าแบบนี้ต้องลา
เราทำการไปจัดที่นะครับผมเพื่อเราจะได้เล่น
ซาด้า ดิวเด็ดวันแรกแรกแจกคูปองส่วนลด หนึ่งพัน
เก่ง
บาททั้งสองวัน
เก่งขึ้นนะครับผมทุกคนไม่อยากจะโม้อะ
ทุกๆห้าร้อยลดเพิ่มสามสิบ บาทของฟรี ไม่มีขั้นต่ำสิบถึงสิบเอ็ดตุลานี้ช็อปเลยที่
มาดูกันว่าฮีโร่บายมันจะทำอะไร เทพเทมพาลองแห่งซิตี้ได้หรือเปล่า ฮะฮีโร่บาย โอ้ถือดาบสองอันแล้วครับเป็นน่ากลัวฮะ ถือดาบสองอันทำเป็นน่ากลัวฮีโร่บาย เฮ้ย โอ้ลูกไฟลูกไฟ ให้หลบให้ให้กดใช่ไหม ว้ายโอ้ถือดาบสองดาบเหมือนน่ากลัว อืม ยี่สิบไปดิ ยี่สิบแบบต้องรัก เดี๋ยวอะไร
One, two, three.
เมื่อกี้ผม ดูทีวีเฉยๆอะ เอามา ขอ พลังแห่งรถ เราจะไม่ได้หรอกฮีโร่บาย ถือดาบสองดาบก็เป็นโหด โอ้มันจะลุกไปตรงนี้เลยโยนดิโยนดิ โยนดิ โยนรัวๆเลยกลัว ฮะ ไอ้ ถือสองดาบมาเป็นโหด แม้กูจะแม้ที่กูจะใช้แค่ดาบเดียวก็เถอะ โอ้ยเด็ก ทุกคนเขาเข้าหนึ่งร้อยแล้ว ตายสิฮีโร่บาย ของดาบเอามึงนะ แค่พูดมาเป็นยี่สิบ แค่ไอ้ลูกเอาตายเฮ้ย ดูดีตาย มันจะลงมาแบบเอ้ย ตาย ไม่บอกหรอก นี่ไงก็ไป ต้องการเลือด กลับคืนไป เอาลูกศรปกติมาให้ดูปกติแล้วเนี่ย เอาลูกศรดูได้ไหม เออมามามา มาแล้วมาแล้ว ว้ายทำอะไรไม่ได้หรอก โอ้ยพวก ตรงนี้ ไม่ตายก็รัวรัวเหมือนกันเลย อืม โอ้ยปวดนิ้ว ท่านผู้ชม มันจะตายแล้ว จะไปไหนแล้ว มีมีสองดาบมีสองดาบแล้วครับนี่ฮีโร่บาย มา เออ วาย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 สามสองดาบก็ทำอะไรทำพาลองไม่ได้ โอ้
กินกาแฟกัน
มาเดี๋ยวผมจะตัดให้เลยครับผม
โอ้โห ชักช้าแบบนี้ต้องลา
ผมไม่ได้โกงนะครับผม
ซาร่าสิบสิบเด็ดวันแรกไปแจกคูปองส่วนลด
ฮาร์ดจริง
หนึ่งพัน บาททั้ง สอง วันช็อปทุกๆห้าร้อย ลดเพิ่ม สามสิบ บาทส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลานี้ช็อปเลยที่
หมอคนเดี๋ยวผมจะเปิดไปหน้าแถวพีพี พีพีให้ดูครับผมว่า นี่เราชนะนะครับผม easy ว่ะแม่ง ดูทุกคน hard hard นะครับ hard เพลงนี้เลย สรุป ฮีโร่บาย อันนี้ทำอะไรผมไม่ได้ ก็โชคดีแล้ว อืม มีเพลงอะไรน่าสนใจอีกไหม เออก็จบเพลงแค่นี้นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วเจอกันคลิปใหม่ สำหรับผมต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย